บุญเติมพามาเที่ยวสวนเงาะ ที่ไร่บุญเติมครับ เงาะที่ไร่บุญเติมตอนนี้ออกเยอะมากแล้วครับกำลังสุกสวยงาม เงาะของไร่บุญเติมเนี่ยคือยืนเก็บได้เลยนะครับ ลูกเล็กๆครับนะฮะแต่ว่า ข้างใน อร่อยมากครับเปลือกบาง นี่แกะให้ดูครับ เงาะบุญเติมคือเปลือกบางลูกเล็กครับแล้วก็กรอบอร่อย ไม่ฉ่ำน้ำนะครับ อร่อยครับ แกะเข้าปากได้เลย เงาะที่ไร่บุญเติมอร่อยมากครับเงาะที่นี่ อยู่ที่อำเภอชนแดนตำบลพุทธบาทครับ เปิดให้คนมาเก็บจากสวนได้เลยครับ ลูกค้าอยากมาเที่ยวสวนมาได้นะครับ มาเก็บเงาะในไร่บุญเติมอะครับ ลูกเล็กเปลือกบางเนื้อหนาอร่อยมากครับ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวไร่บุญเติมนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็มีเงาะครับถ้าหน้ามะขามหวานก็มีมะขามหวานหลายพันครับ มาเที่ยวไร่บุญเติมกันนะครับวันนี้บุญเติมก็นำเสนอคลิป นะครับ แต่ละวันทำอะไรอะครับตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วครับ ก็มาเก็บเงาะให้ลูกค้าตามออเดอร์ครับ